สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวนะคะเราพบกันเป็นประจำในเวลาเดียวกันนี้ค่ะคืนนี้อยู่กับดิฉันจิรภา สีตาบุตรนะคะวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 11 เม.ย. 2557 ค่ะเชื่อว่าในช่วงเวลานี้พี่น้องประชาชนหลายท่านก็คงจะเตรียมตัวเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครกลับบ้านไปยังภูมิลำเนาของตนเองรวมไปถึงท่องเที่ยวตามสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆนะคะอีกหนึ่งการบริการที่จะได้รับความนิยมจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากก็คือการเดินทางโดยรถของบขส.นั่นเองนะคะแล้วทุกๆเทศกาลแห่งความสุขแบบนี้ทางบขส.เองมีมาตรการในการรับมือรวมไปถึงการให้บริการพี่น้องประชาชนในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็การบริการที่ประทับใจอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกับกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดคุณวุฒิชาติกัลยาณมิตรกันค่ะแต่ว่าช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ แน่นอนนะคะคุณผู้ชมว่าในช่วงเวลานี้หลายคนก็คงจะมีความกังวลในเรื่องของความปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเดินทางในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ในทุกๆปีเราก็ทราบกันดีนะคะว่ามีสถิติของการเกิดอุบัติเหตุนั้นค่อนข้างเยอะเหลือเกินค่ะแต่ว่าอีกหนึ่งการเดินทางนะคะที่สะดวกรวดเร็วแล้วก็ประหยัดด้วยที่สำคัญก็ครอบคลุมทุกเส้นทางทั่วทั้งประเทศไทยก็คือการเดินทางโดยรถของบขส.นั่นเองนะคะในวันนี้ค่ะบขส.เองจะมีการเตรียมตัวในการรับมือกับการเดินทางของพี่น้องประชาชนอย่างไรกันบ้างขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราในคืนนี้นะคะคุณวุฒิชาติกัลยาณมิตรค่ะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจิรภาครับ
ทุกครั้งที่เวลามีเทศกาลนะคะเราเองก็ต้องเชิญทางบขส.เนี่ยมาคุยด้วยนะคะเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นชีวิตนะคะของพี่น้องประชาชนหลายๆชีวิตนะคะแล้วก็เป็นจำนวนมากที่ต้องเดินทางออกต่างจังหวัดกันนะคะแต่ว่าในสงกรานต์ปีนี้ค่ะบขส.เองเรามีการประเมินจำนวนของผู้โดยสารที่จะเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครแล้วก็มาใช้บริการของบขส.เนี่ยมากน้อยขนาดไหนคะ
ต้องเรียนคุณจิรภานะครับอย่างนี้ว่าในส่วนของการเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยนะครับจะเป็นการเดินทางที่ตัวเลขเนี่ยค่อนข้างนิ่งการเปลี่ยนแปลงของตัวเลขการเดินทางเนี่ยค่อนข้างน้อยต้องเรียนนะครับผิดกับ
อืมค่ะ
ปีใหม่ซึ่งบางทีตัวเลขจะสูงบางทีตัวเลขก็จะลด
อ๋อ
นะครับเพราะว่าสงกรานต์ทุกคนจะให้ความใส่ใจถ้ากับว่ายังไงไม่รู้ละเทศกาลอื่นไม่กลับไม่เป็นไรแต่สงกรานต์ต้องกลับต้องไป
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกณฑ์ทหารปิดเทอมนะครับแล้วก็ทุกคนก็จะทยอยกันกลับงั้นช่วงเมษายนเนี่ยก็จะเห็นความคึกคักนะครับของการเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนนะครับแล้วก็วันนี้วันที่
อืม ค่ะ ค่ะ
11เนี่ยนะครับก็คือวันที่คาดการณ์ว่าจะมีจำนวนผู้โดยสารเดินทางสูงสุด 11 12เนี่ย2วันต่อเนื่องนะครับจะมีการเดินทางผู้โดยสารเนี่ยสูงสุดซึ่ง
อืม ค่ะ
คาดว่ามีจำนวนไม่ต่ำกว่า 200,000 คนเลยในวันที่
ค่ะ
11 กับ 12 นะครับในเรื่องของการเตรียมความพร้อมที่ผมเชื่อว่าหลายคนอยากรู้แล้วก็เป็นห่วงว่าถ้าซื้อตั๋วล่วงหน้าแล้วไม่เป็นไรแล้วถ้าไม่ได้ซื้อล่ะกลับได้ไหมไปได้ไหมผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าเรามีการประชุมเพื่อซักซ้อมแผนมีการเอาสถิติตัวเลขของการเดินทางในปีที่ผ่านๆมาตั้งแล้วก็มาดำเนินการจัดเตรียมในเรื่องของเที่ยววิ่งรถไม่ว่าจะเป็นรถของบขส.เองนะครับมีการหมุนรถอย่างเหมาะสมในเรื่องของรถร่วมที่บขส.กำกับดูแลเองนะครับรวมถึงนะครับรถตู้
เออ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็พวกเราเนี้ยก็เราจะมานั่งเตรียมความพร้อมกันว่าโอเคจำนวนเที่ยววิ่งนะครับที่สามารถรองรับผู้โดยสารเนี่ย ในแต่ละวันเนี่ยมีเท่าไหร่อย่างไรรถเสริมของสมาคมรถรับจ้างไม่ประจำทาง
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังในรายละเอียดอย่างณปัจจุบันเนี่ยเรามีเที่ยววิ่งปกติอยู่ประมาณ 5,000 เฉลี่ยนะครับประมาณ 5,000 เที่ยว
ค่ะ
ต่อวัน
ค่ะ
นะครับเราก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณร่วมๆ 50% กับประมาณ 40% นะครับเป็นประมาณ
อืม
7,000 เศษซึ่งสามารถรองรับผู้โดยสารสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 200,000 คนขึ้นไป
โอ้โฮ
ฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในเรื่องของการเดินทางในแต่ละวันเนี่ยนะครับผมไม่ค่อยห่วงว่ารถเนี่ยจะไม่พอนะครับสำหรับท่านที่มีตั๋วหรือไม่มีตั๋วเนี่ยเราเชื่อว่าเราให้บริการได้เพียงพอ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราพบแล้วเป็นปัญหาตลอดในทุกช่วงเทศกาลแก้ไขยังไงก็ไม่จบก็คือในเรื่องของการเสียเวลา
ค่ะ
การติดขัดด้านการจราจรสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นปัญหาที่เรายังแก้ไม่ได้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าสถิติที่ไม่ค่อยดีทั้งหลายแหล่เนี่ยมันถูกลดลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลักวิ่งชิงปล้นของผู้มิจฉาชีพ มันลดลง
อืม
สถิติเรื่องการเกิดอุบัติเหตุลดลงสิ่งเหล่านี้ถามว่ามันลดได้อย่างไรเนื่องจากการเตรียมการ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนึ่งการดูแลด้านความปลอดภัยของผู้โดยสารในขณะอยู่ในสถานีนะครับเราก็ขอกำลังเจ้าที่ทหารตำรวจ
ค่ะ
นะครับเจ้าที่รักษาความปลอดภัยในส่วนของบขส.อาสาสมัครในส่วนของพนักงานบขส.เองเนี่ยมาช่วยกันตรวจตาดูแล
ค่ะ
นะครับสอดส่อง นะครับด้านความปลอดภัยของผู้โดยสารมีการ ติดตั้งกล้องวงจรปิดในจุดล่อแหลมทั้งหมดเนี่ยครบนะครับเพื่อช่วยในการดูนะครับเราจะมีเจ้าที่คอยประจำ นะครับตามจุดต่างๆเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมงโดยแบ่งกำลังอย่างเหมาะสมในแต่ละผัด
ค่ะ
นะครับก็เฉลี่ยแล้วก็ผัดหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า100 นายจะมีเจ้าที่ทั้งในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบเนี่ยคอยดูแลอันนั้นคือด้านความปลอดภัย ในสถานีที่ผมบอกว่าสถิติเรื่องการลักขโมยเนี่ยมันลดลงนะครับ2คราวนี้เรามาดูเรื่องของการเกิดสถิติการอุบัติเหตุทำไมลดลงก็เพราะว่า1เรามีการเตรียมความพร้อม ในเรื่องของสภาพตัวรถโดยสารสาธารณะปกติตอนนี้นะครับเอาไม่ต้องเข้าสู่หมวดเทศกาลปีหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
รถโดยสารสาธารณะเนี่ยถูกบังคับให้จะต้องตรวจสภาพอย่างน้อยปีละ2 ครั้ง
อื
นะครับคราวนี้เข้าสู่หมวดเทศกาลบขส.เองเรามีศูนย์ซ่อมบำรุงและตรวจสภาพเนี่ยเราก็เอาไป
มค่ะ
รถไปตรวจสภาพความพร้อมใช้ไปดูในเรื่องของอุปกรณ์ส่วนควบสภาพตัวถังโอเคไหมยาง ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนสลับยางหรือยางสอบแล้วก็ในเรื่องของผ้าเบรกอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆระบบไฟส่องสว่างเป็นอย่างไรระบบเครื่องยนต์เป็นอย่างไรอันนั้นคือการเตรียมก่อนจะเข้าสู่โหมดเทศกาล
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เราเตรียมความพร้อมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หมวดที่3คราวนี้เรามาดูเรื่องคนบริการบนรถไม่ว่าจะเป็นพนักงานขับรถ
อืมใช่อันนี้ก็มีความสำคัญมากเนาะ
อันนี้ผมถือว่าเป็นความสำคัญรถ
ค่ะ
จู่ๆมันวิ่งเองไม่ได้มันก็ขับเคลื่อนโดยคนไอ้พวกนี้นะครับคือ1แอลกอฮอล์สารเสพติดเนี่ยต้องเป็นศูนย์ต้องเรียนเลยว่าต้องเป็นศูนย์อันนี้ความปลอดภัยนั่นคือสิ่งที่เราให้ความสำคัญแล้วก็ประนีประนอมไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
จะเห็นได้ว่าในปีที่ผ่านๆมาเนี่ยบขส.ได้มีโครงการรณรงค์ต่างๆเพื่อที่จะยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยนะครับ ในเรื่องของคนนอกจากเราตรวจต้นทาง ว่า1คุณต้องไม่มีในเรื่องของแอลกอฮอล์สารเสพติดระหว่างทางเนี่ยนะครับมีจุดตรวจหลักในอย่างน้อย11จุด
ค่ะ
มีจุดย่อยอีกที่เป็นความร่วมมือระหว่างหน่วยงานเนี่ยที่เราจะเข้ามาช่วยกัน นะครับเพื่อที่จะทำอย่างไรจะก่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดสร้างความรู้สึกมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนที่เดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะอันนี้คือสิ่งที่เราร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
มีการบูรณาการร่วมกับทางกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทขอข้อมูลในเรื่องของสายทางที่สุ่มเสี่ยงหรือสายทางที่เกิดอุบัติเหตุบ่อย
ค่ะ
เพื่อมา warning หรือมาเตือนพนักงานขับรถว่า คุณใช้เส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่หลักกิโลเมตรนี้ถึงหลักกิโลเมตรนี้ต้องพึงระวังนะเพราะว่าหนึ่งเป็นทางโค้งลงเขาอันตราย นะครับมีระยะทางยาวหรือทางขึ้นเขาคดเคี้ยวคุณต้องเพิ่มความระมัดระวังมีการแนะนำทักษะในการขับขี่สิ่งเหล่านี้
ค่ะ
ช่วงกิโลเมตรนี้ถึงกิโลเมตรนี้มีการซ่อมบำรุงในเรื่องของผิวทางต้องเพิ่มความระมัดระวัง
อืม
สิ่งเหล่านี้นะครับแล้วเราก็มาเตือนเราจัดแผนปฏิบัติสำหรับการอบรมพนักงานขับรถการสร้างทักษะเพิ่มเติมให้กับพนักงานขับรถมีการร่วมมือระหว่างบขส.นะครับกับบริษัทผู้ผลิตรถที่บขส.ใช้อยู่เนี่ยเรามา
ค่ะ
เพิ่มเติมความรู้เพิ่มเติมทักษะในสิ่งเหล่านี้ตลอดแล้วก็
ค่ะ
มีการทำงานร่วมกับรถร่วมนะครับซึ่งเรากำกับดูแลอยู่ว่าขอความร่วมมืออย่างเมื่อเช้านะครับอย่าง ก็มีในเรื่องของการไปลงนามความร่วมมือกันระหว่างผู้ประกอบการทั้งหมดที่ว่าโอเคเราจะมาช่วยกันดูแลนะ
ค่ะ
กำหนดในเรื่องของบัญญัติ10ประการขึ้นมาว่าทำอย่างไรจะขับขี่ให้ปลอดภัยโดยยึดถือในเรื่องของบัญญัติ10ประการที่กรมการขนส่งทางบกท่านเป็นเจ้าภาพ แล้วก็ผมเชื่อว่าไอ้สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราพยายามให้ความสำคัญแล้วก็พยายาม
อืม
ดำเนินมาเรื่อยๆไม่จะเห็นว่าสถิติการเกิดอุบัติเหตุโดยรถ
ก็จะลดลง
โดยสารสาธารณะเนี่ยมันลดลงเมื่อเทียบกับจำนวนเที่ยววิ่งทั้งปี
ค่ะ ค่ะ
กับสถิติการเกิดอุบัติเหตุแต่ว่าถามว่าเราพอใจไหมไม่เราอยากให้ปีหนึ่งเนี่ย zero accident ไม่มีเลย
ค่ะ
นะครับอันนั้นก็คือสิ่งที่เราพยายามจะสร้างขึ้นมา
จริงๆเราต้องบอกว่าโอ้โหเราก็ไม่ได้ทำเฉพาะในช่วงของเทศกาลแต่ว่าบขสเองก็ทำทุกๆวัน
ครับ ใช่ครับ
365 วันของการเดินทางในทุกๆ ครั้งเนี่ยนะคะเราเองก็ให้ความใส่ใจในความปลอดภัยของผู้โดยสารอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าในช่วงของเทศกาลไม่ว่าจะเป็นปีใหม่หรือว่าสงกรานต์เนี่ยมันอาจจะหนักหน่อยเพราะว่าจำนวนรถนี่มันเยอะจริงๆนะคะแต่ว่าทีนี้ค่ะวิธีการที่เราจะคืออุบัติเหตุเนี่ยมันก็ลดมาอยู่แล้วแหละแต่ว่าจะทำยังไงให้มันลดลงมากกว่านี้อีกปีนี้เรามีมาตรการพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมากกว่าปีก่อนๆอีกไหมคะ
ครับ ใช่ครับ คือสิ่งที่เราทำเนี่ยเราอยากต้องคืออย่างนี้นะฮะคุณจิรภา การรณรงค์ลดอุบัติเหตุเนี่ย นะครับมันไม่ใช่ว่าผู้ให้บริการหรือบขส.เนี่ยจะทำแต่ฝ่ายเดียวเราอยากได้รับความร่วมมือจากคือถนนเนี่ยมันใช้ร่วมกัน
ค่ะ อืม
ใช่ไหมจะมีรถส่วนบุคคลแม้กระทั่งตัวผู้โดยสาร
ค่ะ
เองก็ต้องรู้จักรักษาสิทธิ์ของตัวเองในเรื่องของความปลอดภัย
ค่ะ
ขึ้นเครื่องคุณยอมรับกติกาในการคาดเข็มขัดนิรภัยวันนี้บขส.นะครับมารณรงค์ให้ท่านคาดเข็มขัดนิรภัยกฎหมายบังคับใช้แล้วเนี่ยครับอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือไม่ใช่เราไปคิดเองว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นมาแล้วมันช่วยได้จริงเปล่าแต่มันมีหลักทางวิทยาศาสตร์มันมีผลพิสูจน์ทางวิชาการซึ่งเขาทำกันมาเขาเสียเงินกันไม่รู้เยอะแยะว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันช่วยนะ
อืมทุกที่นั่งเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยอยากได้รับความร่วมมือ
อืม
นะครับแล้วก็หลายๆฝ่ายเมื่อมันมีการใช้ถนนร่วมกันบขส.ไม่ประมาทแต่คนอื่นก็ต้องไม่ประมาท
ค่ะ
หลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมา พุ่งข้ามเลนมาชนกันอย่างเงี้ย
จริงๆมันก็ไม่ได้เกิดจากทางบขส.ถูกไหมคะถ้าจะว่ากันไปในหลายกรณีถูกไหมคะมันก็อาจจะเกิดจากปัจจัยในส่วนอื่นๆด้วยนะคะ
ครับ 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 ครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกวันนี้ถ้าเรารณรงค์เราต้องรณรงค์ร่วมกันทุกฝ่ายไม่ใช่รณรงค์เฉพาะว่าบขส.ให้หามาตรการเลย
ค่ะ ค่ะ
พยายามจะสร้างมาตรการทุกอย่างขึ้นมาแต่ว่าถ้าเราไม่ร่วมกันผมว่าปัญหามันไม่ลดลง
ค่ะนะคะทีนี้
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะมีเส้นทางไหนที่ท่านยังมีความกังวลแล้วก็เป็นห่วงไหมคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเส้นทางถนนหลวงที่มันจะมีจำนวนรถปริมาณมากๆหนาแน่นหรือว่ายังคงมีการทำถนนในบางช่วงบางจุดอยู่อะค่ะ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเส้นทางสายหลักนะครับเส้นทางสายหลักที่จะผมชื่อจะดูสถิติการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะครับในช่วงเทศกาลเลยเนี่ยมันจะไม่ค่อยเกิดในเส้นทางสายหลักส่วนใหญ่มันจะไปเกิดในเส้นทางสายรอง
ค่ะ อืม ค่ะ
คือสาเหตุจากการดื่มแอลกอฮอล์แล้วขับไอ้สิ่งเหล่านี้มันควรจะต้องแบบร่วมกันทุกฝ่ายผมดีใจนะครับที่มีข้อมูลตัวเลขว่ามีจังหวัดที่
ค่ะ
ไม่เกิดอุบัติเหตุแต่ไม่มีผู้เสียชีวิต
อืม
อันเนี้ยผมว่าเขาทำได้แล้วผมเชื่อว่าภาพรวมก็ทำได้
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เราต้องช่วยกันทุกๆฝ่ายแล้วเราก็มาช่วยกันทำว่าจะทำอย่างไรไม่ให้มันเกิดจะทำอย่างไรไม่ให้มันเป็น
ค่ะ
นะครับในเรื่องของการฉลอง
ค่ะ
ถ้าอยู่ในขอบเขตที่จำกัดขอบเขตที่เรียกว่าสามารถดูแลตัวเองได้ควบคุมตัวเองได้ผมว่า
อืมเหมาะสมอะไรเงี้ยอืม
มันก็ไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดอะไรแต่เพียงแต่ว่าพอกินแล้วไม่รู้
ค่ะ
limit ตัวเองเนี่ยแล้วมันก็ไปสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเขาด้วย ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขาด้วยทั้งที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะถ้าเกิดว่าเจาะจงลงไปในส่วนของเส้นทางที่ต้องใช้เวลาในการเดินทางนานๆอย่างสายใต้แบบนี้เราเองก็จะมีพนักงานคอยสลับสับเปลี่ยนกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือไม่ใช่เฉพาะช่วงเทศกาลนะ
ค่ะ
คุณโอ คือเส้นทางไหนเนี่ยระยะทางเกิน500กิโลเราใส่พนักงานขับ2คน
อืม
นะครับ แล้วเราก็ตอนนี้การที่บขส.ยกระดับคือการสร้าง
ค่ะ
rest area ณจุดต่างๆ
ค่ะ
ตอนนี้เราเริ่มไปแล้ว 3-4 จุด ทั่วภูมิภาค นั่นหมายถึงว่าพอสตาร์ทจากต้นทางกรุงเทพมหานคร 3-4 ชั่วโมง
ค่ะ ก็ต้องมีจุด
คุณต้องถึงจุดพักรถแล้วนะ
อืมไปพักนี้อ๋อ
สักครึ่งชั่วโมง แล้วคุณก็ขับต่อ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยคือเปลี่ยนอิริยาบถ ลดในเรื่องของความอ่อนล้า
ค่ะ
การพักผ่อนอย่างเต็มที่อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับการรณรงค์การสร้างมาตรฐานต่างๆเนี่ยผมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามทำให้เห็นแล้วก็มันมีสถิติเปรียบเทียบได้
อืม ค่ะและในส่วนของรถร่วมบขส
ครับ
ของเจ้าอื่นๆด้วยล่ะคะที่มาวิ่งร่วมกันกับบขสของเราอะค่ะ
ครับ ผมว่าเราได้รับความร่วมมืออย่างดีนะครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่ได้มาตรฐาน
ค่ะ
นะครับเขาเองเขาก็พยายามที่จะช่วยกันอย่างบางท่านเนี่ยก็นำหน้าเราในเรื่องของบางทีการติด GPS เขาก็นำหน้าเราการติดเข็มขัดในเรา
จะมีแล้ว
ฮะแต่ว่าของเราตอนนี้เรายืนยันว่าเราครบ
อ๋อ
100% แล้วภายในปีนี้รถร่วมเนี่ยครบ
ค่ะ
100% การติดตั้งกล้องวงจรปิดในรถเนี่ยนะครับเพื่อดูแลในเรื่องของความปลอดภัย ให้กับผู้โดยสารป้องกันในเรื่องของการลักขโมยผู้โดยสาร ของผู้โดยสารในขณะเดินทางอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามเพิ่มมาตรการที่จะเข้ามาช่วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เราได้รับความร่วมมืออย่างดีจากผู้ประกอบการรถร่วมหลายๆฝ่ายซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่เราช่วยกันสร้างความอุ่นใจให้กับทาง ผู้ใช้บริการนะครับ
ค่ะแสดงว่าก่อนถึงเทศกาลทุกครั้งเราเองก็จะมีการประชุมกับเจ้าของรถร่วมแต่ละบริษัทด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับคือ
ค่ะ
จริงๆไม่ใช่ก่อนเทศกาลเราจะมีแผนการประชุมร่วมกันอยู่แล้วว่าปีนี้เราจะกำหนดทิศทางการทำงานร่วมกันอย่างไรอย่างปีนี้บขส.เองก็มีการนำนะครับอยู่พวกผู้ประกอบการรถร่วมเนี่ยไปดูเรื่องมาตรฐาน
อ๋อ ค่ะ
การขับขี่อย่างปลอดภัยมาตรฐานการบริหารจัดการในเรื่องของรถโดยสารสาธารณะของต่างประเทศ
ค่ะ
ตัวฐานของต่างประเทศว่าทำอย่างไรเขาได้มาตรฐานอย่างไรแล้วเราก็เพื่อที่จะสร้างแรงจูงใจให้ทุกคนเนี่ยครับเข้ามายกระดับ
อ๋อ ค่ะ อืม
ในเรื่องของการ ทำเรื่องดังกล่าวนะครับ
ค่ะนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับคุณวิทิชาติกันต่อสักครู่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน และ www.bangkokvoice.com